แนะนำรถสวยเจ้าของมือเดียวไมล์น้อยมีประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะครับ ก่อนจะไปรับชมรายละเอียดฝากทุกคนอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดบันทึกกดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับรถยนต์คันนี้นะครับก็คือ TOYOTA Camry ตัวรุ่นย่อย สองจุดศูนย์ G รถจดทะเบียนในปี สองพันเจ็ด รถมือแรกป้ายแดงเจ้าของเดิมซื้อเงินสดจากศูนย์ Toyota มานะครับและที่สำคัญเป็นรถที่ประวัติดีมากผ่านการใช้งานมาเพียงแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่ากิโลเมตร ซึ่งก็เป็นเลขไมล์แท้นะครับรถมีประวัติเช็คศูนย์อยู่ตลอดอยู่จนถึงณปัจจุบันนี้ สภาพสีภายนอกก็ยังคงเงาสวยมากนะครับเป็นสีน้ำตาลสีเดิมจากโรงงานมีชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันไฟคู่หน้าเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์เปิดปิดอัตโนมัติ ไฟท้ายเป็นของเดิมสภาพทุกดวงสวยใสไม่เหลืองไม่หมอง กระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวสามารถพับไฟฟ้าได้ล้อแม็กของเดิม สิบหก นิ้วยาง Bridgestone ดอกสวยๆทั้งสี่เส้น ส่วนภายในเบาะทุกตัวเป็นเบาะหนังแท้ของเดิมจากโรงงานนะครับเบาะสวยไม่มีขาด โดยที่เบาะคู่หน้าก็จะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ นอกจากได้เป็นเบาะหนังแท้แล้วภายในก็ยังได้รับการตกแต่งด้วยลายไม้ ซึ่งก็ดูสวยดูหรูหรามาก ภายในสวยไม่ช้ำไม่โทรมนะครับ ช่องแอร์และอุปกรณ์ต่างๆไม่มีชำรุดไม่มีแตกหัก ถือว่าเป็นรถที่เจ้าของเดิมดูแลรักษามาดีมากๆ ภายในเบาะด้านหลังก็กว้างขวางนั่งสบายนะครับ มาพร้อมกับแอร์ด้านหลังเย็นฉ่ำทั่วถึงทั้งคันนะครับ แผงประตูก็เป็นแบบหุ้มหนังสภาพสมบูรณ์ทุกบาน เลขไมล์รถคันนี้นะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเป็นเลขไมล์แท้ ระบบแอร์เป็นแบบดิจิตอลแยกปรับอุณหภูมิซ้ายขวาเครื่องเสียงของเดิมนะครับ ใช้งานได้ปกติ ปุ่มมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยก็ใช้งานได้ครบทุกปุ่มนะครับ กระจกหน้าต่างขึ้นลงแบบออโต้ทั้งสี่บาน ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะครับ มองข้างสามารถพับและก็ปรับเลนได้ด้วยระบบไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อกใช้งานได้ปกตินะครับ กระจกหน้าต่างขึ้นลงครบทุกบาน ส่วนตัวเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองพัน ซีซี เครื่องยนต์เดิมรถไม่เคยเปลี่ยนเครื่องไม่เคยติดแก๊ส ใช้งานน้ำมันอย่างเดียวนะครับ โครงสร้างด้านหน้ารถก็สภาพเดิมๆ คานหน้าเดิม ฝากระโปรงเดิมสติกเกอร์อยู่ครบทุกตำแหน่ง ภาษีพรบใช้ได้ยาวๆถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านะครับ ของเหลวก็เพิ่งเปลี่ยนถ่ายจากศูนย์โตโยต้ามา และสำหรับราคาขายคันนี้ผมขอตั้งราคาเป็นเงินสดเอาไว้ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถสภาพพร้อมใช้งานประวัติดีไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำ มาดูมาลองขับไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ใครที่สนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนัดหมายดูรถได้ทุกวันนะครับ นัดดูได้ที่ซอยนวมินทร์ เจ็ดสิบสี่ กรุงเทพ รถมีเล่มทะเบียนและเอกสารต่างๆถูกต้องครบถ้วน ส่วนช่องทางการติดต่อสามารถดูได้ที่หน้าโปรไฟล์หรือว่าคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ขอบคุณครับ